อื้อหือ ปลาสดจริง โอ้โห
เด้งแล้ว
เด้งๆเลยฮะ
อืม อร่อยอ่ะ
อือหือ ต้มซุปเปอร์แบบซุปเปอร์ซุปเปอร์
อืม
แซ่บมาก
เฮ้ย
อือหือ
บ้าไปแล้ว
อืม
อร่อยมาก
อือหือเผือกอร่อยมาก
อ๋อเห็น
อือหือ นุ่มหวาน สวัสดีครับ สวัสดีจังหวัดลพบุร
เอ๊
ี ทริปนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
ไปรู้จักกับร้านอร่อย เป็นร้านตำนานในจังหวัดลพบุรี
อืม คือทำนาน
สามร้านไม่ใช่ทำนาน
<chuckles>
ตำนานคือร้านที่เปิดมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นร้านที่อร่อย
อืม ค่ะ
สุดยอดมากๆในจังหวัดลพบุรี
อืม อา แน่นอนถ้าเราไปก็ต้องเป็นร้านที่อร่อยอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ รับรองว่าการันตีเรื่องของความอร่อยแน่นอน แต่ที่แน่ๆฮะพอมาจังหวัดลพบุรีเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่พลาดไม่ได้
คือ
โดยประการทั้งปวงก็คือมาที่วัดพระบาทน้ำพุเพื่อมาบริจาคสิ่งของหรือว่าบริจาคเงินสดอะไรก็สุดแท้แต่นะครับ
อืม อืม
ปกติเราเนี่ยเราจะมาทุกๆเดือนเมษายน เพราะผมจะมาในช่วงวันเกิดผมเพื่อที่มาทำบุญ
อืม
แต่ว่า เมษาสองปีที่ผ่านมาไม่ได้มา เพราะว่าติดเรื่องของสถานการณ์โควิด
อืม
อ่าแต่ช่วงนี้มันก็เริ่มจะ ดีขึ้นหน่อยๆแล้วอ่าก็เลยถือโอกาส มาซะเลย
ทำไมถึงเลือกที่จะทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุคะ
นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดผมเกิดติดเชื้อ เอช ไอ วี ขึ้นมาเนี่ยผมจะได้มีที่พักพิงฮะ นะฮะ <laughs> อย่างน้อยลุงลุงหัวเราะ อย่างน้อยเนี่ยก็มีชื่อผมเนี่ยเคยมาบริจาคไว้
ทุกปี ทุกปี
มันทุกปีทุกปีอย่างน้อยผมก็บอกช่วยค้นชื่อผมหน่อยเอออะไรอย่างเงี้ยฮะคือไม่ใช่อย่างนั้นคือครั้งแรกที่ผมมาเนี่ยผมรู้สึกแบบผมเห็นในทีวีไงแล้วผมรู้สึกแบบมันหดหู่ใจอะสงสารนะแล้วแบบประกอบกับ หลวงพ่อเนี่ยตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องของปัจจัยที่จะมาช่วยเหลือ คนที่ติดเชื้อเราก็เลยแบบเอ้ยเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันจริงๆเราก็ไม่ได้เงินเยอะแยะพอเราเริ่มมา ตั้งแต่ครั้งนั้นเนี่ยแล้วเริ่มมาเห็นแบบผู้ป่วยเวลามาเนี่ยคือคุณสามารถที่จะซื้อขนมซื้ออะไรเงี้ยแล้วก็มามอบให้กับผู้ป่วยตามเตียงได้เลย
แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ได้หรือเปล่า
ตอนนี้เนี่ยคิดว่าไม่น่าได้เพราะว่าอยู่ในช่วงโควิดด้วยนะครับก็เลยเราก็มาบริจาคเงินอย่างเดียวแล้วกันโอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมมาอย่างปีเนี้ยผมมาเจอผู้ป่วยใช่ไหม เสร็จแล้วผมก็ให้ขนมเขาพูดคุยกันพอมาปีถัดไปเขาเสียแล้ว
อืม
อืมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมันก็ทำให้เรารู้สึกปลงในเรื่องต่างๆด้วยอ่านะฮะก็ชีวิตคนเราอะนะไม่รู้ไม่แน่ไม่นอนปีนี้อยู่ปีหน้าก็ไม่เจอกันแล้วอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็
อ้าวแล้วปีหน้าอยู่เปล่าเนี่ย
<laughs> ยังอยู่เพราะฉะนั้นก็
<chuckles>
ทำความดีไว้ก็แล้วกันนี่โอ้โหมีสาระแล้วก็ตอนนี้เนี่ยวัดพระบาทน้ำพุนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดใครที่ไม่ไม่ค่อยได้มาหรือเคยมาเมื่อแบบนานมากแล้วตอนนี้คือวัดเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดเราไม่มาแค่สองปีเนี่ยคือเปลี่ยนไปเยอะจริงๆบนเขาเนี่ยที่มีบันไดเดินขึ้นไปเนี่ยก็มีการสร้างพระพระอุโบสถด้วย
อืม
คือ
อืม
โอ้โหสวยงามมากเดี๋ยวต้องไปชมกันหน่อยแต่ตอนนี้เราเข้าไป
ค่ะ บริจาค
บริจาคเงินกันเลยไปกันเลยครับ
ไปเลย
หลังจากที่เราออกมาจากวัดพระบาทน้ำพุนะฮะหลังจากที่บริจาคเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เผอิญว่ามีพี่ที่เขาอยู่ที่วัดเนี่ย
ใช่
เขาถามว่าเราทานข้าวหรือยัง
ใช่
นะฮะ ก็เลยบอกว่ายังไม่ทานโต๊ะสั่นใหญ่แล้ว
<chuckles> โทษ ๆ ๆ ๆ
<laughs> นะฮะเขาบอกว่ายังไม่ได้ทานอะไร เขาก็เลยแนะนำว่าระหว่างซอยเนี่ยครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
สิบห้า บาท
ชามละสิบห้าบาทอร่อยมาก ต้องกิน ไม่รู้ว่าเป็นร้านพี่เขาเองหรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่ มาแล้ว
เราก็เลยมาท้าพิสูจน์
นี่ครับมาท้าพิสูจน์เราก็สั่งมาเบาๆสี่ชามพอ
นี่ชามเล็กเหรอ?
ชามน่ารัก ชามแบบ ชามน่ารักมากเลยชามชามมีลายหัวใจด้วย
มีลายหัวใจ
เออ ก็ขนาดกำลังเป็นแบบว่า ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม
นี่ นี่ฮะ ก็ขนาดสิบห้าบาทโอเคอะ นี่ฮะ คือทางเข้าวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเข้าได้สองทาง นะครับก็จะเข้าทางถนนเส้นหลัก เส้นหนึ่งที่เราเข้ามาเนี่ยซอยเนี้ย
อันนี้คือเส้นหลัก
เส้นหลักจากที่จากถนนเส้นหลักนะเข้ามาแล้วก็อีกทางหนึ่งเข้ามาทางค่ายทหาร
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดมาทางเข้าทางเส้นหลักที่ป้ายหน้าวัดข้างหน้าทางวัดบัวขาวอะไรข้างหน้าก็จะผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ฮะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบคลุกคลิก อืม
อร่อยนะ
ไม่ต้องปรุงเลย ก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเส้นเล็ก ลูกชิ้นหมูสดกับเส้นเล็กลูกชิ้น รสชาติโอเคนะ
อืม
อยู่ในซอยแบบนี้
คนกินเยอะมาก
อืมคนกินเยอะมาก
เพราะว่าตอนเราเข้าไปเราก็สงสัยแล้ว
ใช่ตอนขับผ่านที่เราเข้าวัดพระบาทน้ำพุไปก็เห็นรถจอดเยอะ
อืม
ก็สงสัยเอ๊ะยังไงกัน
อืม
ขากลับพี่ในวัดแนะนำก็เลยต้องจอดเลย อร่อยใช้ได้ครับอืมลูกชิ้นก็ดี
เหรอ
หมู
เพราะว่ามันก็เป็นลูกชิ้น
อืม
แล้วเนื้อหมูเป็นชิ้นใหญ่ๆด้วยนะ
หมูหมักแบบดีมากอ่ะ
ไม่ใช่เศษ อืม
อือเฮ้ย สุดยอดเลย
ใครมาทำบุญก็
ใครมาทำวัน <laughs> ทำวันใครมาทำบุญวัดพระบาทน้ำพุนะฮะ แนะนำเลยถ้าเข้าต้องเข้าทางทางหลักนะ
อืม
ถนนเส้นหลัก
จะได้ไม่งง
ที่ข้างหน้ามีโลตัสมีอะไรเงี้ย
อืม
เข้ามานะครับ ทำบุญเสร็จสรรพแล้วจอดแวะกินหรือจะจอดกินก่อนก็ได้ อร่อยจริง อร่อยจริง ร้านนี้ไม่อยู่ในลิสต์นะ
อืม
แถมให้
ใช่
เจ้าถิ่นแนะนำขนาดนี้ไม่แวะไม่ได้ครับ
อืม
อือหือ อร่อยจริง
เยอะนะสิบห้าบาทอ่ะ
อืมสิบห้าบาทถือว่า
เนี่ยยังไม่หมดเลย
ให้เยอะนะ หมูแบบ ชิ้นโอเคนะ เป็นหมูสันในเลยนะ
อืม
เป็นหมูสันในนุ่มมาก แล้วก็หมักด้วย อือหือ ไม่อยากจะเชื่อหลังจากที่เรากินเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับทางร้านก็
น่ารักมาก
ทำตับหมก
หมก
ตับหมกก็คือตับสดๆแล้วก็เอาน้ำเดือดๆราดกันไปปื๊ดื
อ ม
เรียกตับหมก
อ๋อ
ทำมาให้ แถมมาให้ด้วย
แล้วเยอะมากเลยนะ
เยอะมากอ่ะ
ชิ้น
แถมมาไม่กินไม่ได้ฮะ
ไป
ดูชิ้นตับ ชิ้นใหญ่เนี่ย
ใหญ่มาก มองเห็นไหม
อื้อหือ นุ่มหวาน
อืม
นุ่มหวานหอมสุดยอด
มาอยู่
คือตอนนี้ไม่แปลกใจแล้วที่ตอนแรกขับผ่านมาแล้วเห็นรถจอดเยอะๆ
อืมใช่
คือลองคิดเลย ใครจะขับรถมากินแบบตั้งใจมากินร้านที่อยู่ในในซอยอย่างเงี้ยซอยลึก
อืม
แล้วก็แบบ
เพราะในซอยมันก็ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรเลยคือในซอยไม่มีอะไรเลย
มีบ้านแค่แบบ
ขับเลยโรงเรียนมาก็ไม่มีอะไรแล้วหน้าโรงเรียนก็มีรถเข็นขายนู่นนี่นั่น แต่คือแบบ คือไม่อยากจะเชื่อว่าแบบเฮ้ย จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยขนาดนี้
โอ้ โห ชิ้นนี้ใหญ่มาก
อืม ชนหน่อยชนหน่อย
เฮ้ย
ไอ้ นี่ฮะตับชิ้นใหญ่มาก
ดูดิ
อืม อืม
จอดอีกแล้วนะจอดกินอีกแล้ว
อืมอร่อยครับ อ่ะครับคิดกันเลยครับ
อร่อยอีกแล้ว
พี่ หนึ่งสองสามสี่ชามหกสิบบาท
ครับ หกสิบบาทนี่ฮะโอ้โหขอบคุณครับ
เยอะมาก
หกสิบบาทเท่านั้น
กับปกติคือ
ตับปกติเนี่ยสามสิบบาท โอ้เกรงใจอ่ะเขาทำมาให้เราฟรีๆอ่ะ อร่อยมาก
อร่อยจริง
อือหือโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มร้านแรกของเรากันเลยดีกว่าไปกันเลยครับ เอาละฮะเรามาถึงร้านแรกเป็นที่เรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ
อ่า ร้านเด็ดของลพบุรี
ใช่อยู่คู่กับลพบุรีมานานมากๆๆ
อ่านะครับเรียกเรียกได้ว่าเป็นร้านที่คนพื้นที่เนี่ยแนะนำเลย
ๆอืม
นั่นก็คือร้านมัดหมี่นั่นเองอาหารที่นี่เป็นอาหารไทย
ใช่
นะครับโอ้โหเขาบอกว่าเด็ดจริงๆวันนี้ก็เลยต้องมาลองว่าเด็ดจริงหรือเปล่าเมนูที่เราสั่งมีสามเมนูด้วยกันก็คือมีต้มข่าปลาคัง
อืม อ่า ใช่ ใช่ต้มข่าโบราณปลาคัง
อ่าต้มข่าโบราณปลาคังนะครับแล้วก็
ทอดมันปลากายค่ะ
อืมทอดมันปลากรายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
เมนูนี้ซึ่งแบบนักรีวิวส่วนมากแนะนำกันเลย
ไข่เค็มผัดพริกขิงปลาดุกฟู
ปลาดุก เออ
นี่ฮะ
แต่ที่
สามอย่างด้วยกัน
ใช่
ก็สามอย่างนี้ก็ไฮไลท์แล้วนะครับแล้วก็จะมีขนมหวานที่
ใช่
เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่อันนี้คือฟรีนะคะ
นี่ อ่า
อ่าเหมือนเป็น
นะฮะ
welcome drink อะไรประมาณนี้ขนมถ้วยค่ะ
ขนมถ้วยอ่าขนมถ้วยนี่ครับ เอาละเดี๋ยวมาชิมกันว่าจะเด็ดขนาดไหนอ่ะ
แต่ออกรายการเยอะเหมือนกันนะ
ฮะ
ออกรายการร้านเนี้ย
อืมใช่
ที่เราจะเห็นมีแบบถ่ายออกรายการ
ร้านนี้เปิดมาก็รุ่มประมาณสามสิบกว่าปี
ใช่
สามสิบกว่าปีนะฮะก็ การันตีได้แหละว่า แจ๋วจริงแล้วคือ
ค่ะ
สถานที่ตั้งของร้านเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ริมถนนใหญ่หรืออะไรเลยคือเข้ามาในซอยคือหมู่บ้านน่ะ
อืม ใช่
<laughs> มันคือหมู่บ้านเลยอ่ะ
เหมือนบ้านคนอ่ะ
อ่าเหมือนบ้านคนน่ะนะฮะแล้วก็มาทำเป็นร้านอาหาร
โอ้ ใครไม่ทานปลาคังเขามีปลากระพงนะคะ
อือฮึ แล้วแต่ว่าเราจะกินปลาอะไรนะแต่ว่า เขาแนะนำว่าถ้าเป็นปลาคังเนี่ยมันก็จะเป็น
สดกว่า
สดเป็นปลาสดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปลากระพงเนี่ยมันเป็นปลาที่
ใช่ ปลาฟีช
ฟีดนะครับเราก็เลือกเอาปลาคังแล้วกัน อ่าลองดูนะครับ น้ำข้นมาก
อืม
อือหือ
หวานปะ ลงตัวหรือว่า
ลงตัวเปรี้ยวหวาน
จริงปะ
ลองกินปลา อือหือ ปลาสดจริง โอ้โห
เด้งนะ
เด้งๆเลยฮะ เนื้อปลาสดมาก
เด้งแบบไหน
เด้งดึงดึง
<laughs>
ฮึฮึ อืม สุดยอด
ต่อไป
นะ
ทอดมันปลากาย
อืม
เห็นเปล่าไม่รู้
นี่ครับทอดมัน อืมอืม สมคำล่ำลือ กับระยะเวลาที่เปิดมาสามสิบกว่าปี อืม กินกับน้ำจิ้มนี่อร่อย
หรอ
น้ำจิ้มที่นี่แบบ จะแบบเหนียวเหนียวครับ แล้วรสชาติมันไม่ได้แบบหวานโดดอย่างเดียว
อืม
อร่อยอ่ะ สมคำล่ำลือ
ต่อไป
ทอดมัน ปลากราย The best มาก
เมนูนี้
อืม
ปลาดุก
ไข่เค็มผัดพริกขิงปลาดุกฟู ผัดพริกขิงก็แน่นอนครับแห้งๆใช่ไหม นี่
อันนี้เขาบอกเลยนะว่ามาเราต้องสั่งอ่ะอันเนี้ย
ปลาดุก อันนี้คือของสำคัญเลยนะฮะไม่สั่งไม่ได้นะฮะอร่อยมาก คือปกติอ่ะกินผัดพริกขิงพวกปลาดุกเนี้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติมีเยอะแยะอยู่แล้ว นะครับแต่พอใส่ไข่เค็มเข้าไปอ่ะ มันได้ รสชาติที่แบบ
อร่อยอ่ะไข่เค็ม
นัวขึ้นมาอีกอ่ะ อร่อยมากเอาละฮะหมดเป็นที่เรียบร้อยที่หมดนี่คือข้าวนะ ข้าวหมดฮะเป็นครั้งแรกครับที่เรา ทานกลับไม่หมดฮะ เหลือเต็มเลยนี่ ทั้งผัดขิงทั้ง ปลาคังนะฮะ เพราะ
หมดแค่ทอดมัน
คือด้วยความที่ให้เยอะมาก
ใช่
ก็เลยกินไม่หมดฮะ
ใช่
นะครับก็เลยต้องเดี๋ยวคงจะต้องห่อ กลับไปที่โรงแรมนะฮะ
แต่ก็ไม่รู้จะได้กินเท่าไหร่ไหมห่อกลับไปยันพัทยา
อืมอาจจะห่อกลับไปพัทยาเลยก็ได้
เดินทางแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางไปกับเราไปทั่วเลย
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกินร้านอื่นอีกไง
ใช่
อ่ะ ปิดท้ายด้วยขนมถ้วย
ขนมถ้วยไหน
น่ารักนะถ้วยเล็กดี
นี่
จริงๆก็คำเดียวไปเลยใช่ไหม
ใช่
อื อุ้ย เป็นซะอย่างนี้ นี่ อืม
อืม
เอาไว้ล้างปาก ถ้าล้างปากทำไมไม่ใช้น้ำทำไมเอาขนมหวาน อืม เป็นร้านอาหารไทยนะครับ รสชาติไทยๆเมนูไทยๆ
ร้านดั้งเดิมเก่าแก่
อาหารดั้งเดิม
อะไรอย่างนี้
อ่า อ่ะ เรียบร้อย มาแล้วครับ
ทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
อ่า มีอะไรบ้าง
มีต้มข่าค่ะสองร้อยยี่สิบทอดมันร้อยห้าสิบไข่เค็มร้อยห้าสิบข้าวสามสิบน้ำชุดยี่สิบ
เอาละฮะ เรียบร้อยกับยอดทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท
อืม
นะครับ ก็ถือว่า
ก็ถือว่าไอ้นี่นะเพราะว่ามันกินได้สองมื้ออะตีไป
ไม่แพงนะ ใช่เพราะให้เยอะมากนะฮะ เอาละ เราไปร้านที่สองกันต่อเลย จะเป็นร้านไหน ตามไปชมกันเลย เรามาถึงร้านที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ร้านนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหเป็นตำนานของเมืองลพบุรีเลยก็ว่าได้
นานขนาดไหน
โอ้โหนานตำจนแบบแหลกละเอียดเลยฮะ นั่นก็คือร้านข้าวต้มฮ้อนั่นเอง
ค่ะ
อยู่ตรงเลียบทางรถไฟนะครับ โอ้โหร้านนี้แบบ บอกเลยว่า ยุงเยอะมาก <laughs> ไม่ใช่ <laughs> คือร้านเนี้ยผมเคยมา กินเนี่ยเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้ว ก็ดีใจนะได้กลับมา ได้กลับมากินอีกนะครับเพราะว่า
อาหารออกเร็วด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าข้าวต้มร้านนี้ครับ อร่อยทุกอย่าง โดยเฉพาะเป็ดตุ๋นนี่เนี่ยอื้อหือ
อื ม
สุดจริงๆ อืม
ที่แบบ
ซุปเปอร์อืม
อยากจะบอกว่าตีนใหญ่มาก
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ขาไก่หรือตีนไก่เนี่ยใหญ่แบบ โคตรใหญ่อะ
ไม่เคยเห็นตีนไก่ใหญ่ขนาดนี้งงมากอะ
ใหญ่มากอะดูดิ
เห็นปะ
แล้วแล้วตัวไก่มันจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย เราสั่งมาสามเมนูวันนี้ก็จะมี ซุปเปอร์ตีนไก่แล้วก็เป็ดพะโล้นะครับ แล้วก็
อะไรนะ
เต้าหู้
เต้าหู้ทรงเครื่องหม้อดิน
เต้าหู้ไข่ ทรงเครื่องหม้อดินสามอย่างเป็นเมนูที่ ติดดาวของร้านด้วย
ใช่เขาแปะชื่อไว้เลยนะ
อืมเดี๋ยวจะมาชิมดูว่าสิบ สิบปีผ่านไปรสชาติเหมือนเดิมหรือเปล่า
ลูกค้าเขาเยอะมากเลยอะ เป็นไง
น้ำพะโล้แบบ สุดอะ
อืมอร่อยอ่ะ
อือหือ ต้มซุปเปอร์แบบซุปเปอร์ซุปเปอร์
อืม
แซ่บมาก
เฮ้ย
อือหือ
ว่าไปแล้ว
กลมกล่อมมาก เต้าหู้มาก
อร่อยอ่ะ ประเด็นคืออิ่มแล้วเนี่ยแต่ก็
อือหือ เนี่ย ลงตัวทุกอย่างโอเคเรามาเริ่มชิม เป็ดก่อนแล้วกัน
อืม
อืม เป็ดพะโล้อร่อยมากขอกระดาษชิ้นหน่อย
นุ่มมาก
เนื้อเป็ดนุ่ม ไม่มีกลิ่นสาบรสชาติ ดีจริงๆ แล้ว นุ่มมากละมุนเนี่ย
อืม อร่อยอ่ะ
นี่เต้าหู้ทรงเครื่อง
เต้าหู้ทรงเครื่องเนี่ยจะมีซีฟู้ดใส่เข้ามาด้วยจะมีปลาหมึกกุ้ง
อ่าเต้าหู้ทรงเครื่องอืม มีปลาหมึก กุ้ง
หมู
หมูสับแล้วเต้าหู้แล้วก็มีผัก
เค็ง
<laughs> นี่เต้าหู้ทรงเครื่องกินกับ จิ๊กโฉ่ว อืม
อืม
เอาละ มาถึง ขาไก่ซุปเปอร์ฮะ
อ้อร้อน
หรือจะเรียกว่าตีนไก่ซุปเปอร์ก็ได้แล้วแต่ความถนัด อือหือเปื่อยมากขอบอก
อืม มันใหญ่มากเลยอะ
อือหือ
แล้วราคาเขาไม่แพงนะ
ใช่
หูมันเปื่อยมากเลยอะเปื่อยแบบ
ใช่ครับ คือขาไก่แบบเปื่อยแบบเปื่อยยุ่ยอ่ะ
หูย
อือหือ
คือหยิบ หยิบออกมาเป็นแบบเป็นตีนโชว์ไม่ได้เลยอะเพราะว่าแบบจิ้มมาแล้วมันก็
อืม
หลุด
อือหือ
แล้วข้างหลังเราก็เป็นของขายเต็มเลย
อืมถนนเส้นนี้ตรงที่เลียบทางรถไฟจะมีอาหารขายแบบ เยอะแยะไปหมด อือถูกค่อย
อืม
เอาละฮะหมดเป็นที่เรียบร้อย ข้าวต้มเหลือแต่น้ำฮะ ซัดคนเดียวไปสามถ้วย ลืมไปเลยว่าอิ่มอยู่ยังยังไม่หิวเท่าไหร่
ใช่
อืม
คือร้านแรกยังอยู่ในท้องอยู่เลยอะ
อร่อยมากเห็นไหมสุดยอดไหม
คือ มากอะร้านเนี้ย
บอกแล้วว่าร้านนี้แบบสุดจริง
ร้านนี้แบบ
แล้วก็นอกจากที่จะมีนั่งแบบริมทางแบบนี้แล้วนะครับก็จะมีห้องแอร์ด้านใน นะครับแต่ว่า คือผมอะอยากจะนั่งตรงนี้เอออยากอยากได้บรรยากาศแบบเออ
บรรยากาศ
กินข้าวต้มอะมันต้องแบบอย่างเงี้ยมันต้องริมเออฟุตบาทมันถึงจะแบบได้
เนาะเนาะ
feel อะเออโอเคเดี๋ยว มาเช็คบิลกัน
ค่ะ
ว่ามื้อนี้เท่าไหร่ โอเคมีน้ำเปล่าขวดนึงนะครับ สามหมื่นฮะ ข้าวต้มมื้อนี้สามหมื่นไม่ใช่ที่นี่เขาจะมีกิมมิกมาตั้งสมัยไหนแล้วนี่สามหมื่นคือสามสิบบาท สามร้อยสามร้อย เดี๋ยวผมโอนครับเอาสแกน
รถไฟมา
รถไฟมาพอดีเลย เนี่ยมันได้บรรยากาศแบบนั่งข้างนอกมันแบบเออได้แบบเนี่ยมีรถไฟผ่านอะไรเงี้ย
อย่าโอนศูนย์เกินนะ
<laughs> โอนสามหมื่นจริง โอเคเรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ปกติเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เอ่อตอนตอนนี้นะคะสามโมงถึงห้าทุ่มค่ะสามโมงเย็น
ตอนนี้ตอนนี้ อ่า ช่วงโควิดนี่เปิดสามโมงถึง
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มแต่ถ้าเกิดปกติ
ห้าโมงเย็นถึงตีสามค่ะ
ห้าโมงเย็นถึงตีสามอ๋อสุดยอด
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ไม่ผิดหวังครับร้านนี้บอกเลยว่า ห้าสิบ ปีการันตีถึงความอร่อยจริงๆร้านข้าวต้มฮ้อนะครับอยู่บริเวณ เลียบทางรถไฟนะครับใกล้ๆกับ ศาลพระการ แล้วก็ใกล้ๆกับ พระปรางสามยอดนี่ คือถามใครใครก็รู้จักอะมาลพบุรีอะร้านฮ้ออะ สุดแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปร้านที่สามกันต่อแต่ร้านที่สามเนี่ยเดี๋ยวเราขอนอนก่อนโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกันต่อ เรามาถึงร้านที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนั่นก็คือร้านล้วนลพบุรีฮะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่ของลพบุรีเปิดมาได้สามสิบห้าปีแล้ว ร้านนี้ก็คือ อยู่เด่นเป็นสง่าเลยอยู่ตรงแบบ
วงเวียนอ่ะ
วงเวียนเลยอ่ะคือเห็นชัดเจนมากอ่ะ
คือป้ายแบบดึงดูดเรามากเมื่อกี้
ป้ายใหญ่มากป้ายใหญ่มากเลยนะฮะแล้วก็ ร้านก็ใหญ่นะครับแล้วก็ด้านหน้าร้านเนี่ยก็จะมีแบบ
ใช่ ของขาย
ร้านผลไม้ร้านมะม่วงน้ำปลาหวานอะไรอย่างนี้นะฮะ
ลูกค้าเยอะมาก
ลูกค้าลูกค้าเยอะ เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนเลย เราสั่งวันนี้มาเป็นเส้นเล็ก เนื้อรวมนะครับก็ใส่มาทุกอย่างเลย ไม่ต้องปรุงเลยนะ แต่ว่ามันจะไม่มีความเผ็ดกับเปรี้ยวไง
อืม
แต่ความกลมกล่อมของน้ำซุปแบบ
ใช่ก็คืออร่อยอ่ะ
รสหวานรสเค็มแล้วก็ความหอมของน้ำซุปเนี่ย มัน the best เลยอะ
ลงตัว
แต่ว่าแหมเราจะต้องแบบกินกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันก็ต้องใส่น้ำส้มหน่อย อืมพอน้ำส้มเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ต้องพริกป่นนิดนึง โหพริกป่นแล้วจะเผ็ดมากเลย
พริกเขาบอกเลยนะว่าเป็นพริกจินดาคั่วป่นคัดสรรจากพริกจินดาชั้นดีรับประกันความเผ็ด
อืม
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
พริกป่นเขามีขายด้วยนะฮะ พริกป่นอันเนี้ย
หกสิบเก้าบาท
อืมมีขายนะแสดงว่าไม่ธรรมดาเดี๋ยวต้องลองดูว่าไม่ธรรมดายังไง อือดีนะใส่นิดเดียว อืมแต่เผ็ดหอม
อืม
อืม นี่ดูเส้น อืมเส้นแบบใสๆอ่ะอืม
เหนียวนุ่ม
อืมเส้นเล็กอร่อยมาก คือ มีความเหนียวนุ่มแบบ โอ้โหสุดจริงๆนี่เนื้อสด อืม น้ำสดอร่อย
เราเปื่อยแล้ว
ไม่เหนียวเลย
ปกติเราจะสั่งแต่เนื้อสด
อืม อืม คือเนื้อสดแบบว่า
มันนุ่มอ่ะ
เขาหมักมามันมีรสชาติอะแล้วมันนุ่มมาก
นุ่มมาก
อันนี้เนื้อเปื่อย อืม
อร่อยมาก
เนื้อเปื่อยอร่อยมาก
ลูกชิ้น
อืม เนื้อเปื่อยแบบ
เนาะ
สุดยอดอ่ะลูกชิ้น
แปลว่าต้องเด็ด
อือ
ซื้อกลับบ้านอีก
เฮ้ย สุดยอด ห้ามพลาดกับตำนานสามสิบห้าปีต้องยกให้เขาเลยนะ ร้านล้วนก๋วยเตี๋ยวล้วน
อืมเขาเขียนบอกเลยว่ารุ่นสู่รุ่น
อืม อ่ะลูกชิ้นเอ็น ลูกชิ้นเอ็น อืมลูกชิ้นเอ็นต้องอย่างนี้สุดยอดอร่อยตั้งแต่เส้น นะครับน้ำซุป
อืม
น้ำซุปนะครับแล้วก็วัตถุดิบที่ใส่มาทั้งหมด ที่อยู่ในชามไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นลูกชิ้นเอ็นเนื้อสดเนื้อเปื่อยคือแบบ ทุกอย่าง the best หมดจริงๆในขณะที่เรากำลังนั่ง ทานอยู่นะฮะ ได้ได้ยินเฮียตะโกนว่า แคบหมูกากหมูอะไรสักอย่างเนี่ย ได้ยินแวบๆกากหมูก็เลยต้องสั่งมาเลยนี่ฮะ
แล้วคือก๋วยเตี๋ยวจะหมดอยู่แล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวจะหมดอยู่แล้วฮะได้ยินว่ามีกากหมูเลยต้องจัดมาแล้วถุงใหญ่มากอ่ะ ยี่สิบห้าบาท คือกากหมูแบบ ชิ้นใหญ่อ่ะ
อืม
The best ทุกสิ่งอย่าง เอาละฮะหมดเป็นที่เรียบร้อยนี่ ก็ต้องยอมรับเลยว่าร้านนี้เด็ดจริงๆกับตำนาน สามสิบห้าปีนะครับร้านล้วนลพบุรี
สามสิบห้าปี ค่ะ
นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด็ดจริงๆแต่เขาก็มีหมู ลูกชิ้นเขาเด็ดนะครับก็เขาก็มีขายกลับบ้านนะครับก็ทั้งเนื้อทั้งหมูลูกละสามบาทนะครับหรือว่าจะพริกป่นตัวพริกป่นเองเขาก็ทำขายซึ่งพริกป่นแบบเผ็ดมากนะครับเผ็ดมาก
ใช่เพอเมื่อกี้พี่เปิ้ลใส่ให้นิดเดียวคิดว่ามันจะรู้สึกเหรอวะโอ้โหแต่นี่
โอ้โห
น้ำมูกไหลไม่หยุดเลย
พริกจินดาคั่วป่น
น่าซื้อกลับบ้านเลย
คัดสรรจากพริกจินดาชั้นดีรับประกันความเผ็ด หกสิบเก้าบาท เขาขายกระปุกละหกสิบเก้าบาท
อืม อร่อยอ่ะมันหอมอ่ะ
อืม
มันไม่ได้แค่เผ็ดอย่างเดียวแต่มันแบบมันเหมือนมันเพิ่มความอร่อยไปด้วยอ่ะ
คือ ผมว่ามันไม่ธรรมดาเนี่ยทำพริกป่นขายเนี่ยเออไม่ธรรมดานะ นะฮะ ก็ถ้าเกิดมาก็นี่ครับอยู่ตรงวงเวียนเลยแวะมาปุ๊บแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมีผลไม้เนี่ยเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็ซื้อผลไม้กลับไป
ใช่ ซื้อขนม
นะฮะทิ้งกันเลยครับ อ่ามีก๋วยเตี๋ยวสองชามนะฮะก๋วยเตี๋ยวเนื้อสองชามแล้วก็อันนี้จ่ายแล้วแล้วก็น้ำเปล่าขวดหนึ่งเท่าไหร่นะครับ
สี่สิบห้าสี่สิบห้าเก้าสิบบาทครับอันนี้น้ำขวดสิบบาทเป็นหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทโห
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับโอ้โหขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คือราคาถูกมากกับก๋วยเตี๋ยว
อืม เยอะด้วย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อราคาสี่สิบห้าบาท
ใช่ว่ามันเยอะอะ
มันเยอะอ่ะ
ลูกชิ้นสี่ลูกเลยนะ
เออ
คือมันแล้วก็เนื้อตุ๋นเนื้อสดเฮ้ย
เออ โอ้ย
นึกว่าหกสิบ
โคตรถูกอ่ะ <laughs> คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่พัทยาไง เราเจอแต่ของแพงมาตลอดเนี่ยพอมาตามจังหวัดอย่างเงี้ยแล้วก็เจอของถูกๆใช่แล้วพอมาเจอของถูกแล้วแบบ
เออ เออ ตั้งแต่อยุธยาแล้วเนาะ
มันเยอะเยอะอร่อยถูก
เยอะแล้ว ใช่
เราก็เลยจะตกใจหน่อยนึงนะครับ
คนอื่นอาจจะไม่ไม่ไม่
คนคนอื่นอาจจะฟังแล้วแบบเฮ้ย
อาจจะแบบปกติก็ปกตินี่อะไรเงี้ยเออ
อะไรของมึงก็สี่ห้าบาทปกติแต่สำหรับเราเนี่ยเราอยู่พัทยาเรารู้สึกว่าถ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบเนี้ยดีๆแบบเนี้ย
ใช่
มันสี่สิบห้าไม่ได้แน่นอนนะฮะ
อืม
มันต้องมีขึ้นหกสิบอ่ะ
อืม
นะฮะโอเคสุดยอด แนะนำเลยร้านนี้
ต้องมาให้ได้
ก็ จบกันไปกับทริปสามร้านเด็ดในตำนานของเมืองลพบุรีจริงๆแล้วยังมีร้านอาหารอร่อยๆอีกหลายร้านแต่เราทำเอาสามร้านก่อนแล้วกันไว้โอกาสหน้าเรามาอีกก็จะทำเพิ่มนะครับ
รถ ค่ะ ใช่ เพราะว่าเราสองคนกินไม่ไหว
อ่าเรากินไม่ไหวจริงๆเออเพราะว่าเราก็มากันแค่สองคนแหละนะฮะแต่รับประกันว่าทั้งสามร้านที่พามาชิมเนี่ยอร่อยจริงๆนะครับอร่อยจริงๆแล้วแล้วก็ตามรอยได้รับรองไม่ด่าลับหลังแน่นอนนะฮะโอเคยังไงก็ฝากกดติดตามกด
ไม่ใช่อะไร
subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ทริปลพบุรีของเราคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย